สวัสดีครับเพื่อนคนรักเบียร์วันนี้เราจะมาชิมเบียร์สัญชาติเยอรมันนะครับก็คือตัว Hacker Pschorr นะครับตัวที่2นะครับของเราวันนี้ก็คือจะเป็นตัว Sternweisse นะครับตัวนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะเขียนว่า Naturtrüb Hefe Weiss Bier นะครับถามว่าผมรู้ได้ไงว่ามันอ่านว่า Naturtrüb นะครับก็คือว่าไปถามน้องสาวที่อยู่เยอรมันนะฮะ ก็ ถามเมื่อ2วันก่อนบอกได้เลยว่า ไม่รู้ไม่ทราบว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับว่าอ่านว่า Naturtrüb หรือยังไงยังไงเพื่อนๆที่เรียนอยู่เยอรมันอาจจะมาโพสต์ใน คลิปนี้ก็ได้ตรงที่แสดงความคิดเห็นว่าผมอ่านถูกหรืออ่านผิดนะครับ ตัว Naturtrüb เนี่ยมันแปลว่า natural cloudy ก็คือว่ามันมีความขุ่นโดยธรรมชาติของมัน ซึ่งเขากำลังบอกถึงคุณสมบัติลักษณะของ wheat beer หรือว่า Weissbier ของเยอรมันเนี่ยฮะก็คือ Weissbier คือ wheat beer นะครับว่ามันมีความขุ่นคือไม่ได้กรองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของ wheat beer ตัวนี้ของเยอรมันเนี่ยมีแอลกอฮอล์อยู่ที่ 5.5% นะครับ ก็เหมือนตัวของ Münchner Gold นะฮะแล้วก็ความหนาแน่นของ gravity ของมันนี่ก็คืออยู่ที่ 12.5 นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับแก้วที่ผมจะใช้วันนี้เนี่ยคือแก้วโค้กนะฮะ ก็แก้วมันใหญ่ดีแล้วก็มันจุได้เยอะนะครับแล้วดมกลิ่นได้นะฮะก็คือว่าเวลาที่ผมถ่ายคลิปนอกห้องเนี่ยที่ไม่มีตู้เย็นอยู่ใกล้ๆเนี่ย ผมจะต้องเอาเบียร์เนี่ยใส่ไว้ในกล่อง เก็บความเย็นแล้วก็เอามาตั้งเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรีบถ่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่รีร้อนนะฮะก็เดี๋ยวผมจะเปิดเลยแล้วกันเดี๋ยวทุกครั้งเนี่ยไม่เคยเปิดแล้วมันมีเสียงดังครับวันนี้จะใช้2มือเปิดพร้อมกันดันเลยนะครับ ดังแล้วฮะโป๊ะ สวยงามมากครับ มือเดียวนิ้วเดียวไม่ได้เลยก็จะลองรินดูนะฮะก็ควันก็ออกนะครับสีเนี่ยตอนที่รินอยู่เนี่ย เห็นชัดเลยว่าตัวสีของมันเนี่ย เข้มกว่าตัวของ Münchner Gold นะฮะเข้มกว่าเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มกว่าเลย สีของเบียร์เนี่ยมันใช้ในการทำการตลาดแล้วก็ถ้าเกิดเราทำเบียร์ tasting เนี่ยลองเทเบียร์ตั้งแต่สีอ่อนยันสีเข้มก็คือตั้งแต่เบียร์พิลสเนอร์ไล่ไล่ไล่มาเป็น wheat beer เป็นเบียร์ ale เป็น stout เนี่ยก่อน stout ก็จะเป็นอาจจะเป็น Dunkel เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีความน่าดื่มเยอะมากนะครับ ซึ่งในต่างประเทศเขาก็จะทำอย่างนี้กันนะฮะ ตัวฟองของมันเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยลักษณะคล้ายๆฟองของวอเตอร์ลูนะครับสีของมันก็ ขุ่นอยู่แน่นอนครับเพราะมันไม่ได้ฟิลเตอร์แล้วก็ไม่ได้มองเห็นทะลุแน่นอนนะฮะที่มือผมเห็นอยู่เนี่ยฮะ แล้วก็สีเป็นสีน้ำตาล คล้ายๆสีน้ำตาลคาราเมลครับแต่คาราเมลที่เจือจางน้ำแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลองดมกลิ่นของมันดูนะครับ กลิ่นมันหอมเลยฮะหอม หอมซ่าๆนิดๆ หอมซ่าๆนิดๆมีกลิ่นของ ลักษณะของกลิ่นของคล้ายๆลูกเกดแล้วก็กลิ่นปนผลไม้นิดๆแล้วก็มีกลิ่นของคล้ายๆน้ำ root beer และทุกอย่างเนี่ยผสมกันแล้วก็ลองจินตนาการว่าเจือจางลงไปนะฮะก็จะเป็นกลิ่นของมัน นะครับตัวฟองทำได้ดีนะฮะแล้วก็ละเอียดแล้วก็ ยืดหยุ่นนุ่มหนึบนุ่มหนับนุ่มหนับเลยนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเรา จะมาลองชิมกันนะครับ มันเป็นเบียร์ที่มี ความ หวานหอม ไม่ขม ไม่มีขมนะฮะหลังจากกลืนลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเราดื่มเต็มคำจะมีขมนิดๆแล้วก็ซ่าไม่มาก ความซ่าของมันเนี่ยอยู่ในลักษณะที่เรียกว่ามีเสน่ห์เลยลักษณะเรียกว่าสไปซี่ก็ได้เหมือนออก จะเป็นรสชาติกึ่งเผ็ด จัดจ้านนะครับจริงๆความซ่าของโค้กเวลาเราดื่มโค้กลงไปเนี่ย ถ้าโค้กมันซ่ามากๆเราจะรู้สึกว่ามันกัดคอบาดคอเหมือนเผ็ดนะครับ รสชาติอย่างเงี้ยในเบียร์เนี่ยก็อาจจะเรียกว่า spicy ก็ได้ คือว่ามันกึ่งเผ็ดแต่จริงๆแล้วมันก็คือมันกัดคอแล้วก็มัน เป็น spicy แหละครับไม่รู้จะแปลยังไงก็คือเหมือนกึ่งลองจินตนาการว่ากินโค้กแล้วมันกัดคอแต่ตัวนี้น้อยกว่านะฮะ รสชาติ หวานออกเปรี้ยว มีความหอมมันละมุน หวานของมันเนี่ยเหมือนหวานแบบ เหมือนหวานกล้วยตากครับแต่คือ ประมาณ1 ใน 20 เท่าของกล้วยตากครับคือต้องมันหวานน้อยกว่า1 ใน 20เลย คือผมว่ารสชาติของมันเนี่ยเป็นเบียร์ ale หรือเป็น wheat beer ที่ ทำออกมาได้ standard แล้วก็จริงๆแล้วตัวของ Hacker Pschorr เนี่ย Hacker Pschorr นะครับไม่ใช่ Hacker โทษทีผมออกเสียงผิด Hacker Pschorr เนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความมีชื่อเสียงของมันเนี่ยในทั่วโลกเนี่ย ก็ ไม่น่าแปลกใจที่เราจะหามาลองชิมนะครับตัวนี้ ส่วนในเรื่องข้อมูลว่าเดี๋ยวนี้ใครซื้อไปแล้วเป็นของใครหรืออะไรเงี้ยพวกนี้ผมจะฝากไว้ในบทความในเว็บก็คือไปอ่านกันเพราะว่า บทความเนี่ยจะเขียนได้ดีแล้วก็มันก็จะเหมือนเป็นแหล่งอ้างอิงนะส่วนในส่วนของคลิปเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆได้รู้สึกถึงรสชาติแล้วก็จินตนาภาพถึงรสชาติได้ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมสำหรับเบียร์ตัวนี้เดี๋ยวขอสรุปอีกทีนะฮะ หอมมันหวานปน raisin เหมือนปนลูกเกดนิดหน่อยแล้วก็มีกลิ่นของ ผลไม้กล้วยแต่ไม่ใช่กล้วยหอมกล้วยคล้ายๆกล้วยตากเป็น น้อยกว่า20เท่าความหวานน้อยกว่า20เท่ามีความซ่าเล็กๆแล้วก็ความขมนิดๆหลังจากกลืนลงคอ เป็นเบียร์ที่เรียกได้ว่าดื่มง่ายนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนที่คอยติดตามชมมาตลอดครับชนแก้วครับ